ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะมารีวิวอุปกรณ์การเรียนนะคะ ที่ว่าพวกเราเรียนกันนั่นแหละนะคะ เสื้อมันจะอยู่ลักษณะนี้นะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย อ่ะ จะมี เป็นไม้บรรทัดของเรานะคะสามอันรวด สักครู่นะ แล้วก็เป็นไม้บรรทัด ก็ดินสอนะคะสองแท่ง แล้วก็ กระแดง อันหนึ่ง ก็ปากกาแบบนี้นะคะเป็นปากกาเมจิกนี้แท่งหนึ่ง ก็ปากกา ทั้งหมดแบบนี้สี่ห้าหกอันได้แหละ ลักษณะนี้นะคะแต่อันนี้ก็จะเป็นสีแต่อันนี้นะคะจะเป็นสีม่วง ก็เป็นปากกาอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นดินสอ ลิควิด มีลักษณะเท่านี้นะคะ เยอะไหม มันเยอะมากนะคะนี่เท่านี้เลยแหละ เดี๋ยวไปฝั่งนู้น กลุกต่อไป กระทั่งยาวมาก ลองดูอุ้ย อุ้ยอะไรที่มันลักษณะนี้ ก็ไม้บรรทัด ไม้บรรทัดสำหรับทากาว ก็นี้นะคะ ดินสอ กาเมจิกสามอันอันนี้เป็นปากกาแดง นี้ อย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้นะ เป็น เรียกว่าอะไรหวีฮะจะไม่ได้ปากกา
อะไร
เท่านี้นะคะ อย่างนี้นะ
ไม่ใช่บนก็ล่าง ล่าง
พี่จ๋าเอาขึ้นไปเทีย
เพิ่มบวกเจ็ดอีก
ลูกโดนด่าทุกทีเลยขึ้นไป ต่อไป กระดาษกาย กาเมจิก กาวร้อนนะคะ
จ๋าลองดูอีกทีนะที่มีตัวนี้ตัวนี้ตัวเล็กๆกัน
กาวร้อน
มันจะมีอยู่ปึ้งนึงจ๋าดูว่าจ๋าตรงชั้นไหนไม่รู้
กาว ก็ไปใน
ไม่มันจะมีตัวเป้าของเขาอะแม่ไม่ได้ซื้อตุ้มจะตายเลย
ปากกา สอดินสอดินสอ กระแดง ปากกาน้ำเงิน จะมีทั้งหมดสามตะกร้า
บอกพ่อด้วยที่เขาเพิ่มมาเดี๋ยวพ่อไม่ได้เอาลงให้เขา
ฟ้าเขียวน้ำเงินเอ้ย <laughs> ฟ้าเขียว ฟ้าเขียวชมพูอย่างนี้ จะมีเยอะนะคะอุปกรณ์การเรียน เราเราก็จะมีบ้าง ประมาณ แล้วก็บอกไปได้ล่าง จะมีลักษณะเท่านี้เลย นี่นะคะ กลองที่หนึ่งนะเนี่ยอันเนี้ยที่สองอันที่สามก็จะมีเยอะเท่านี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย